สวัสดีเดือนแห่งความรักค่ะ วันนี้น้องธานีอยากจะมาแนะนำทุกคนให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้จังหวัดหลายจังหวัดในประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่สีแดง หากบุคคลใดมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของให้กับคนพิเศษ ควรปฏิบัติตนโดยการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code แอปไทยชนะก่อนเข้าร้านทุกครั้ง และเมื่อเดินทางกลับมายังที่พัก อย่าลืมล้างมือและชำระล้างร่างกายให้สะอาด การส่งความรักผ่านสื่อ เป็นวิธีที่ง่ายและดีที่สุดในการแสดงความรักในช่วงสถานการณ์นี้ โดยการพูดคุยและส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อลดการเดินทางและหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนจำนวนมาก เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้น้องธานีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ